ชัดชัยสาสกุล ขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลและบริหารงานอยู่นะครับและที่ขอนแก่นครับ เจ เจ by Memory พร้อมด้วย เจ เจ muaythai ปอซาวน่าครับ เจ เจ ปอมีนา ดูแลและบริหารงานทุกที่เลยนะครับโดยคุณจิ้น เจ เจ ครับพักพวกคุณจิ้นนี่ไปเจอกันได้ที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญครับ
ออกมาเดินเบียดถึงตัวตลอดแล้วนะครับยกนี้เพชรรุ่งพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าเพราะวงในเนี่ยดูว่าไม่ค่อยชอบเหมือนกันทางด้านพัฒนชัยดูว่าจะตีได้หรือเปล่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าไปยืนคุยนี่โอ้โหดูแข้งซ้ายนะครับ นี่แหละครับซ้ายมาตลอดแล้วก็สภาพร่างกายความสดก็ดูได้เปรียบด้วยพัฒนชัยซ้ายแรงนะครับดูวงในไม่ยอมเพชรรุ่งพยายามจะเบียดจะปล้ำตีอย่างเดียวครับ
อ้าวในกับนอกนะครับฝ่ายแดงซ้ายล้วนๆเลยทีเดียวซ้ายเหมือนกับเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับซ้ายราชสีห์กังวานเล็กเพชรดีๆนะครับอ้าวซ้ายไปนี่แหละครับทูพยูมวยมันมันสุกนี่ต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทั้งห้าดาวแล้วก็เมจิด้วยนะครับ
ครับนี่ครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับอือหือ มาทำให้ได้เห็นนะครับทั้งมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับมวยรอบ ซี พี เมจิเงินล้านครับ มวยรอบ ซี พี เอฟ นี่งวดเข้ามาทุกทีแล้วครับมวยรอบ ซี พี เมจินี่มายังแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องอตอนนี้ครับวงใน วงในครับอือหือดุดันกับฝ่ายน้ำเงินแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องชิงเดินครับซ้ายซ้ายโอ้โดนบวกหมัดเหมือนกันตอนนี้แลกศอกกันแล้วใครดีใครอยู่แล้วครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเบียดเข้าไปอาศัยความสดพัฒนชัยออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในสู้ด้วยครับ
มา
อ้าวนายอยู่น้ำเงินฝ่ายแรกนะครับซ้ายล้วนๆซ้ายอีกแล้วเอาตั้งตั้งเตะเตะเอาเอาซ้ายหลุดเพชรรุ่งมา นาย ความมันความเร้าใจอย่างนี้นะครับนอกกันนายเอานายตีได้ไหมขวางขวางขวางเอากรรมการยังไม่แกะแยกไม่ยังตีไม่ได้นะครับเพชรรุ่งกระชากล้มไม่ล้มเอาเสียไปดอกหนึ่งเอาพัฒนาซ้ายอีกทีหนึ่งเอาใหม่ๆล่าสุดเอามาดูสายแดงนะครับน้ำเงินเขา
อือหืออือหือนี่ครับมาซ้ายสวยอ่าวงในครับมา โอ้โหนี่ครับมาพัฒนชัยไฟนี้เปลี่ยนชื่อมาแล้วนี่ มาตอนนี้ยังดูดูดีดูงามไปหมดครับเพชรลุงก็ไม่สนครับเบียดติดชนเข้าไปรุ่นพี่มวยเข่าดุดันขยับเดินเปิดเกม
ต้องชวนทะเลาะตลอดนะครับแต่ถ้าเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งซ้ายเลยครับ มีหมัดนำไปก่อนแล้วก็พยายามจะปล้ำในแต่วงในวันนี้พัฒนชัยก็ ดูว่ามีการไล่แขนสู้ไม่ยอมให้เพชรรุ่งนั้นตีได้ง่ายๆเหมือนกันต้องเดินเบียดเดินชนเดินช้าก็จะโดนแข้งซ้ายเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินแล้วก็ท่านนายห้างวินัยวีรพุชงครับแล้วก็เพิ่มเติมมานะครับเตะก้านคอครับโดยคุณจิ้นเจเจจะมอบให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เจ เจ by Memory อ่ะตอนนี้ยกที่สี่ครับมาเขาบอกว่าเป็นยกของมวยเข่ามวยเข่าเอาเพชรรุ่งมาเลื้อยลัดเลาะโอ้โหแต่ว่าพัฒนชัยยังไม่ตกใจครับ
เดี๋ยวว่าพยายามเปิดเกมนะครับมีหมัดนำไปก่อนต่อยหมัดออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์ก็มาแล้วนะครับตอนนี้เพชรรุ่งมาดูแข้งแข้งซ้ายโอ้โหก็ยังออกอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วก็มีหมัดสลับด้วยดูว่าเพชรรุ่งนี่ก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามจะเบียดจะชนครับอาศัยความแข็งแรงวงในเอาตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเอาแล้วครับ สนุกแน่ครับคู่นี้
อ่ะแดงพัฒนาชัยนะครับซ้ายเออซ้ายไปซ้ายไปสองดอกเพชรรุ่งอย่าช้าอย่ารออย่ารอสวมวิญญาณฟ้าประกอบสิงสามเหลี่ยมนี่หรือว่าจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยไปเลยในล้วนๆต้องเล่นนะยอมเจ็บก่อนเอาปล้ำเด้งกระชากกระชากมาหนึ่งสองเอาเด้งแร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 งกรรมการยังไม่แก้วเด้งตีไป
โอ้โหนี่ครับมาเริ่มทำได้ดีครับมวยเข่าเพชรรุ่งฝ่ายน้ำเงินนี่ครับมาติดเข้าไปติดเข้าไปโอ้แต่ว่านี่ครับมาตั้งซ้ายรอซ้ายซ้ายครับพัฒนาชัยอุ้ยกำปั้นมากำปั้นปุ๊บเกาะเลยเอามา ตีตีเพชรรุ่ง มาเสียงเชียร์มาแล้วครับเพชรรุ่งวงในโอ้แต่พัฒนาชัยโตโตตลอดเหมือนกันตอนนี้กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยครับตอนนี้เพชรรุ่งนี้เริ่มจะแรงขึ้นมามีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในพอปล้ำได้นี่โอ้โหเอาเลยครับฮุกซ้ายเลยครับปล้ำในตีตีโอ้ยเอาเลยครับสถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่าครับตอนนี้
เอานอกกันในนะครับแดงพัฒนาชัยน้ำเงินเพชรรุ่งติดซี่ติดติดอย่าอย่าอย่าอยู่อย่ามีช่องเอาเตะเตะเอาซ้ายเอา นอกต้องเตะนะครับนอกต้องเตะเตะเอาเตะไม่เตะเอาโนซ้ายไป น้ำเงินต้องสวมวิญญาณพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมต้องตีต้องตี
โอ้โหนี่ครับมหา ยกสี่เขตแดนมหาสามยกนี่แดงครับแดงเป็นพระเอกแต่ว่าตอนนี้น้ำเงินเริ่มมาแล้วครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้คู่ขี้สูสีเหลือเกิน
โอ้โหดูไม่ออกจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้ถือว่าเกมการชกนี่ใกล้เคียงกันจริงๆวงนอกก็พัฒนชัยวงในก็เพชรรุ่งพยายามจะเบียดชวนทะเลาะนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปโอ้โหมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในเอาเลยครับอย่าหันข้างนะโอ้ยเอาเลยครับอย่างนี้สถานการณ์นี่ถึงชิงดำแน่นอนครับมวยคู่นี้
นี่แหละเป็นเขตแดนแล้วยกสี่นะครับยกสี่เขาบอกว่าเป็นยกของมวยเข่าตีได้หรือไม่ได้พัฒนาชัยซ้ายไปสองดอกเอาดอกหลังโดนขยับขยับเพชรรุ่งอย่ารออย่ารออย่ารอเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอาพัฒนาชัยโยกโยกโยกเตะเตะไม่เตะหมดยกซะก่อน
ที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษานะครับบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านดรภานุพงศ์ทิพยเสวตครับพร้อมด้วยคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถครับขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาชนอย่างเดียวครับปล้ำเข้าไปเบียดเข้าไปเอาละครับปล้ำในบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกเดินช้าไม่ได้เพชรรุ่งต้องพยายามเบียดให้เร็วนะครับวงในนี่ต้องตีให้ได้เข้าให้ถึงตัวเพราะว่าซ้ายนี่ก็จัดเหลือเกินเอาละครับตอนนี้มาดูปล้ำได้ตีได้ไม่ได้เอาละครับกรรมการแยกก่อนครับ
เอาสุญญาเลยนะครับเพชรรุ่งสุญญาของพระประกอบหรือว่านี่ มวยที่ดับเครื่องชนจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยไปเอาเอาฝ่ายแดงซ้ายซ้ายล้วนๆซ้ายล้วนๆจักรวาลซ้ายล้วนๆซ้ายล้วนๆเอาน้ำมันมีอาชีพยาว
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์มามาโอ้โห เอ้า มานี่ครับมา มาตอนนี้บรรดาพี่ๆในสนามมวยตอนนี้ยุ่งวุ่นวายเหลือเกินครับตอนนี้
เอาเลยครับเดินมาตั้งแต่ยกแรกๆเลยครับยกนี้นี่ออกมาถอยในเกมตั้งรับบ้างแล้วเพชรรุ่งปล่อยให้พัฒนชัยนี่เดินออกซ้ายเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ซ้ายเริ่มจะไม่ทำงานนะครับเพชรรุ่งดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับออกมาขยับหลอกล่อเอาทีมงานของทั้งสองฝั่งก็ดูว่าจะมั่นใจด้วยกันโอ้โห เกมยังไม่จบนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง พัฒนชัยก็เริ่มจะออกซ้ายได้เหมือนกันตอนนี้โอ้โหทีมงานบอกพอแล้วพอแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับ
แม่มองแล้วจะเสียโอกาสด้วยนะครับมวยเข่าต้องเดินแล้วเพชรรุ่งแต่ไม่เข้าแต่ว่าชกตามใบสั่งของพี่เลี้ยงว่างั้นเถอะเอาพัฒนาชัยขยับขยับตีนตีนเอาขวาเอาขวาได้นะครับแก้ได้หรือไม่ได้เอาซ้ายหลุดอีกแล้วเอาขวาเอาโดนอีกดอกหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับมากระดูกประสบการณ์นี่จะประคองเอา ผ่านเข้าสู่เส้นชัยได้หรือเปล่าครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าตอนนี้โอ้โหสถานการณ์มันพูดยากดูยากจริงๆครับมีดีกันคนละอย่างแล้วครับตอนนี้
เกมการชกนี่ดูว่าบีบหัวใจเหลือเกินนะครับเพชรรุ่งเองก็ไม่เดินไม่ทำนะครับออกมาคุมเกมพัฒนชัยนี่ก็เดินขยับขยับแล้วก็ออกมาเต้นด้วยความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่อยู่ในช่วงสี่สิบวินาทีสุดท้ายนะครับของยกสุดท้ายตอนนี้ดูนะครับใครหลุดใครหลวมดอกเดียวนี้เห็นเป็นเรื่องเลยครับคู่นี้
โอ้
นี่แหละครับฝ่ายแดงนะครับเอ้าผุดผาดน้อยนี่ใช้วิญญาณผุดผาดน้อยเลยซ้ายล้วนๆแหมนะเหมือนเสียไม่เดินไม่เอาเดินไปเอาซ้ายอีกแล้วโอ้ไม่เดินนะครับแต่ว่าอะไรนะอย่างว่าแหละครับชกตามใบสั่งของพี่เลี้ยงเอาฝ่ายแดงวันนี้นะครับพัฒนาชัยน้ำเงินเพชรรุ่ง
โอ้โหนี่ครับมาเชื่อเหลือเกินครับตอนนี้หนักใจที่สุดก็กรรมการทั้งสามท่านด้านล่างครับที่ให้คะแนนอยู่โอ้โหนี่ครับ มาภาคสองคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับมาเดี๋ยวต้องถามใจหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชอ่ะหมดยกหมดยกสุดท้ายครับอ่ะเดี๋ยวรอดูครับนี่ครับอ่าจะขอโทษขอโพยครับมายังไม่รู้นะครับตอนนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะติดตามครับติดตามการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่แหละครับรอสักครู่เดียวนะครับ รอกรรมการบนเวทีก่อนเอา ดูใบแรกแล้วนะครับมาใบแรกก่อนเลยทีเดียว ข้ามมาใบที่สองนะครับ แล้วก็ข้ามฝั่งมาใบสุดท้ายจดจดจอจอจดจดจอจอไปไหนไปไหน โอ้ ออกเสมอนะครับออกเสมอ ระหว่างพัฒนาชัยกับเพชรรุ่งนะครับโอ้ออกเสมอเลยทีเดียวโอ้โห